สวัสดีครับคำกริยาส่งจดหมายในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ โอ้โห ไม่ยากหรอกครับ ใช้ mail หรือ post หรือ send ก็ได้ แล้วแต่คุณจะเลือกใช้คำไหนครับ Please mail this. Please post this หรือ Please send this. ทั้ง 3 ประโยคนี้มีความหมายว่า กรุณาส่งสิ่งนี้ทางไปรษณีย์อีกครั้งหนึ่งครับ Please mail this. Please post this และ please send this. สังเกตไหมครับว่าเราไม่จำเป็นต้องระบุว่า send a letter เพื่อให้มีความหมายว่าส่งจดหมาย แต่เราจะใช้เพียงคำว่า send ก็พอแล้วนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งครับ What time did you mail the documents yesterday? เมื่อวานนี้คุณส่งเอกสารทางไปรษณีย์กี่โมง What time did you mail the documents yesterday? แน่นอนสิครับ อาจจะใช้ What time did you post the documents yesterday หรือ What time did you send the documents yesterday ก็ได้ โดยทั้ง 3 คำถามนี้ยังคงมีความหมายเดียวกันนะครับ ดังนั้นคงต้องจดจำกันนะครับว่า mail post กับ send มีความหมายเดียวกัน คือส่งทางไปรษณีย์